บทที่ 20 มาถ่ายทอดสดที่ทีมชุดหลักแล้ว วันจันทร์สอวี่เซาชิวเรียกทุกคนไว้ในห้องฝึกซ้อม ห้องไลฟ์สดจัดเรียบร้อยแล้วคืนนี้ Unique จะมาไลฟ์ที่นี่พวกนายช่วยจัดเก็บพื้นที่ของตัวเองให้เรียบร้อยหน่อยนะอย่าให้คนอื่นเขาหัวเราะเอาได้ ต้าสู้ได้ยินก็ปัดถุงขนมบนโต๊ะไปข้างๆแล้วเบ้ปากพูดว่าก็แค่เล่นเกมจะอะไรกันนักกันหนา สอวี่เซาชิวมองค้อนใส่โต๊ะคอมของทีมชุดที่สองสะอาดเอี่ยมมาก ฉันไปกี่ทีก็ไม่เคยเห็นขยะนายล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะป้าแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดให้เป็นประจำ นายคงเล่นเกมอยู่ในกองขยะแล้วมั้ง เดี๋ยวนะโต๊ะใครวางที่เขี่ยบุหรี่ไว้ ฉันบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอ นี่ลี่หันกลับมา ของวูฟครับเขาเพิ่งออกไปรับโทรศัพท์ สอวี่เศร้าชิวกอดอก ฉันจะรอเขาลงมาวันนี้ฉันต้องยึดบุหรี่ของเขาให้ได้ เด็กอายุแค่นี้สูบบุหรี่ทำไม ต้าสู้พูดเสียงเบา โค้ชชิวครั้งที่แล้วพี่ด่าเขาไปแล้วเขาก็ไม่ค่อยพอใจไปหลายวันเลยนะ พี่อย่าไปยั่วเขาอีกเลย สอวี่เศร้าชิวแปลกใจ ฉันไปด่าเขาตอนไหน นั่นมันแค่การวิเคราะห์การเล่นตามปกติไม่ใช่เหรอ ปัญหาของพวกนายทุกคนฉันก็พูดไปหมดแล้วนี่ ซอฟก็ถูกฉันว่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ มีเสียงฝีเท้าเดินลงบันไดมาจากด้านหลัง พร้อมกับเสียงแหบๆของใครคนหนึ่ง งั้นที่นายดึงฉันออกมาพูดคนเดียว ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันมีทัศนคติไม่ดีงั้นเหรอ สอวี่เศร้าชิวถูกจับได้ว่านินทาก็ไม่ได้รู้สึกเขินอายเขาหันไปอธิบายกับวูฟ ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้น ฉันหมายความว่าทุกคนก็มีผิดพลาดกันได้แม้แต่กัปตันของพวกนายก็ไม่เว้น ขอแค่รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วแก้ไขให้ทันเวลาก็พอแล้วก็อย่าสูบบุหรี่อีกผู้เล่นมีหน้าที่ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะ วูฟหัวเราะเยาะไม่ตอบเดินกลับไปที่นั่งดึงเก้าอี้ออกมานั่ง สอวี่เศร้าชิวทำงานในวงการอีสปอร์ตมานานเจอกับเด็กหัวรั้นมามากเขาไม่ยอมแพ้เดินไปหยิบที่เขี่ยบุหรี่ของวูฟไป ฉันยึดแล้วนะห้ามสูบอีก จี้เหวยรู้ว่าคืนนี้จะต้องไปทีมชุดหลัก เขาก็เลยใช้เวลาทั้งวันด้วยความกังวล ปกติเขาไม่เคยใส่ใจภาพลักษณ์ของตัวเอง เวลาไลฟ์สดอย่างมากก็แค่เอาน้ำลูบผมที่ชี้ฟูหลังจากล้างมือแต่ผลที่ตามมาคือเมื่อน้ำแห้งผมของเขาก็จะฟูหนักกว่าเดิม แฟนๆเคยเรียกเขาว่าเจ้าป่าสิงโตแห่งป่าฝนอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนบ่ายเขาแปลกใจที่คว้าตัวแบนมาถาม แถวนี้มีร้านตัดผมไหม แบนเกาหัวคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในหมู่บ้านเหมือนจะมีนะแต่โคตรแพงแถมต้องจองด้วยร้านตัดผมข้างนอกก็ไกลไปหน่อย ก็ได้ครับ จี้เหวยคอตกอย่างท้อแท้ แบน เป็นอะไรไปทำไมจู่ๆอยากตัดผมล่ะ วันอาทิตย์หยุดงานเดี๋ยวผมพาไปผมรู้จักช่างโทนี่คนหนึ่งในใจกลางเมืองที่เก่งมาก คุยกันรู้เรื่องด้วย จี้เหวยอ้ำอึ้ง ผมแค่อยากตัดตอนนี้ นายช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าผมยาวเกินไปหรือเปล่า ดูโทรมและไม่สดใสไหม แบน ไม่นะยังไม่ยาวเท่าผมเลยด้วยซ้ำวันนี้นายสนใจภาพลักษณ์ของตัวเองขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จี้เหวยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เขารู้สึกว่าในที่สุดก็ได้เจออินซือเจียเขาก็ยังหวังว่าภาพลักษณ์ของตัวเองจะดูดีขึ้นหน่อย ไม่กี่วินาทีต่อมาแบนก็เข้าใจเองทันที โอ้ ผมลืมไปเลยว่าคืนนี้นายจะกลับมาไลฟ์ ใช่ใช่ใช่แล้ว จี้เหวยไม่ต้องคิดหาเหตุผลเขาก็โล่งใจ แบนตบไหล่เขาอย่างร่าเริง ไม่ต้องกังวลหรอกนายหล่อพอแล้วตอนแรกผมยังสงสัยอยู่ว่าแฟนคลับหน้าตาดีของนายเยอะขนาดนั้นใช้ Beauty Cam Level ไหนที่ไหนได้พอเจอตัวจริงก็ไม่ได้ต่างกันเลย คืนนี้อย่าลืมเล่นทีมกับผมนะ จี้เหวยหน้าแดงเล็กน้อยที่ถูกชม ได้ครับเดี๋ยวทุ่มหนึ่งผมจะเริ่มไลฟ์อาจจะโต้ตอบกับผู้ชมสักพักทุ่มครึ่งค่อยลากนายมาเล่น แบน โอเค ผมจะรออยู่หน้าจอเลยเครื่องหมายตัวหนอน ตอนค่ำจี้เหวยแทบไม่ได้กินอะไรเลยเขาไปที่ฐานทีมชุดหลักก่อน6 โมงเล็กน้อย ชั้นล่างของฐานเป็นห้องนั่งเล่นและห้องอาหาร สมาชิกในทีมหลายคนยังคงนั่งกินอาหารเย็นอยู่ จี้เหวยยังคิดไม่ออกกว่าจะทักทายอย่างไรดี เขาค่อยๆโผล่หัวเข้าไปจากประตูเพื่อสังเกตสถานการณ์ บังเอิญคนที่กินข้าวอยู่ในห้องอาหารเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพที่มีการได้ยินที่ยอดเยี่ยมเมื่อเสียงเปิดประตูดังขึ้นทุกคนก็หันมามองและมองหัวที่โผล่มาอย่างจัง จี้เหวย 0.0 ทุกคนเงียบกริบต้าสู้จ้องเขาอยู่พักหนึ่งแล้วถาม นายทำอะไรอยู่ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า จี้เหวยคอแข็งทื่อสังเกตเห็นสายตาของอินซือเจียที่มองมาสมองของเขาก็ว่างเปล่าหัวเราะแห้งๆเสียงดัง คืนนี้ผมจะไลฟ์ใหม่ขอเอามาเตรียมตัวก่อน พูดจบเขาก็รีบปิดประตูวิ่งเข้าไปนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่นเหมือนหนูแล้วขยุ่มผมของตัวเองอย่างหงุดหงิด ในห้องอาหารต้าสู้มองคนอื่นๆอย่างขำๆคิดจะแซวสักหน่อย รีบกินกินเสร็จไปฝึกซ้อม อินซือเจียพูดขึ้น โอเคครับพี่ หลังอาหารเย็นสอวี่เศร้าชิวพาจี้เหวยขึ้นไปชั้นบนชมห้องไลฟ์สดที่เพิ่งติดตั้งเสร็จ ห้องเก็บของที่ถูกจัดออกมามีขนาดไม่ใหญ่ แต่ตกแต่งอย่างดีมีอุปกรณ์ที่จำเป็นครบครันแม้กระทั่งติดแผนที่ PUBG 23 แผนที่บนผนังเป็นฉากหลังสำหรับการไลฟ์สด นายลองดูว่าขาดเหลืออะไรอีกบ้างรายงานฉันมานะคราวหน้าฉันจะให้คนไปซื้อ จี้เหวยตาเป็นประกายที่นี่ดีกว่าห้องเช่าโทรมๆของเขามากก่อนหน้านี้ฉากหลังในการไลฟ์สดของเขาคือเตียงและประตูทางเข้า ไม่ครับไม่ขาดแล้วดีมากเลยครับขอบคุณโค้ชทิว งั้นนายก็ลองดูและทำความคุ้นเคยกับมันเองนะ ฉันจะไปขอผู้ดูแลจากแพลตฟอร์มเพิ่มอีกหน่อยหัวข้อการกลับมาไลฟ์ของนายขึ้นเป็นเทรนด์ค้นหายอดนิยมของแพลตฟอร์ม ออโรราทีวีตั้งแต่บ่ายแล้วนะคาดว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะนายเตรียมตัวให้ดีล่ะ หลังจากสอวี่เซาชิวออกไปจี้เหวยก็ปรับอุปกรณ์ไลฟ์สดทุกอย่างอย่างชำนาญเปิดดูตัวอย่างวิดีโอแล้วพบว่าเมื่อกี้เขาขยี้ผมจนเป็นรังไก่ เขาจัดผมอย่างเงียบๆดูเวลาแล้วเพิ่ง 6:30 จี้เหวยตัดสินใจดูแผนที่เกมด้วยตัวเองอีกครั้ง เขาไม่คุ้นเคยกับคุณสมบัติการทำลายสิ่งก่อสร้างที่มาพร้อมกับเวอร์ชั่นใหม่ของแผนที่ซันโยก เมื่อถึง 7:15 น.เขาก็เปิดออโรราทีวีแล้วพบว่าบัญชีที่เขาเพิ่งสร้างเมื่อวานมีผู้ติดตามถึง 100,000 คนแล้วในวันนี้ จี้เหวยเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่โค้ชชิวพูดเมื่อกี้ว่าขึ้นเทรนด์ค้นหายอดนิยมหมายความว่าอย่างไรเขาที่ตอนแรกไม่ตื่นเต้นก็เริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อย ช่างมันเถอะเขาย้ายเมาส์แล้วคลิกเริ่มถ่ายทอดสด คอมเมนต์พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วหลีกไปหน่อยฉันนั่งแถวหน้าสุดเหวยเหวยเครื่องหมายตัวหนอนพวกเราชอบนายให้ตายสิความคมชัดนี้ฉากหลังนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นชัดๆว่าเหวยเหวยหน้าตาเป็นยังไง พวกเกรียนคีย์บอร์ดที่คอยสอดส่องก็ปะปนเข้ามา นี่ไปหางานอะไรมาทำไมถึงดูดีกว่าวิดีโออัดหน้าจอเมื่อก่อนเยอะขนาดนี้หรือว่าถูกเลี้ยงดูแล้ว ผู้หญิงนี่อย่ามาในวงการ e-sport เลยเห็นแล้วรำคาญ ไม่อยากดูก็ออกไปไม่มีใครเชิญคุณ คำพูดที่ไม่น่าฟังมักจะยากที่จะมองข้ามใบหน้าของจี้เหวยเย็นชาแล้วเขาขมวดคิ้วมองหน้าจอบล็อกคำหยาบคายเหล่านั้น999 ปี สอวี่เซาชิวที่กำลังดูถ่ายทอดสดอยู่ส่งข้อความมา โค้ชสอวี่ AVG หลังจากขึ้นเทรนจะมีคนที่ไม่พอใจเข้ามาเยอะไม่ต้องสนใจนายตั้งใจไลฟ์ไปเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ผู้ดูแลห้องเตะคนออก จี้เหวยเห็นข้อความก็พิมพ์ตอบกลับอย่างจริงจังนมถั่วเหลืองเหวยเหวยได้ครับรับทราบ แฟนคลับของเขาก็เข้าตอบโต้พวกเกรียนคีย์บอร์ดอย่างดุเดือด สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคนเป็นยังไงบ้าง เหวยเหวยช่วงนี้ทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้บอกว่าได้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง สตรีมเมอร์ที่ไม่ได้เรียนหนังสือจะทำงานเป็นได้ยังไง แห่แห่อาจจะไม่มีใครสนใจนะครับแต่ผมเคยเรียนหนังสือนะ คุณไม่มีวุฒิการศึกษาแล้วจะหางานทำได้เหรอตอนนี้ เขาไม่มีเพื่อนหรอกดูจากตอนไลฟ์สดของเขาเมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีเพื่อนเลย แป๊ะมีคนเปิดประตูเข้ามา จี้เหวยตกใจนึกถึงที่โค้ชชิวสั่งว่าอย่าเปิดเผยเรื่องการเซ็นสัญญาเขาก็รีบหันกลับไปอย่างตื่นตระหนกอยากให้อีกฝ่ายออกไปก่อน คนที่เข้ามาคือแบนเขาตรงเข้าหากล้องหันหน้าบึ้งตึงไปทางผู้ชมในคอมเมนต์ เผื่อมีใครถือโอกาสสร้างความวุ่นวายผมขอพูดหน่อยผมเป็นเพื่อนร่วมงานและเป็นเพื่อนของเขาคืนนี้เราจะเล่นเกมด้วยกันพวกที่ว่างงานอยู่ก็หุบปากไปก่อนได้แล้วบาย พูดจบเขาก็ถอยออกจากกล้องอย่างเย็นชา แบนชูโทรศัพท์ให้จี้เหวยดูโค้ชชิวให้ผมมา เขารู้ว่าคืนนี้เราจะเล่นคู่กันเลยให้ผมมาหนุนหลังนาย เขาอยากให้ผมทำตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนายคิดว่าเมื่อกี้ผมดูเป็นผู้ใหญ่ไหม จี้เหวยอธิบายกับผู้ชมที่ทำงานของเรานับเป็นหอพักรวมทุกคนอยู่ใกล้ๆกันดังนั้นเขามาก็สะดวกมากครับ เอาละไม่คุยแล้วนะครับเรามาเล่นเกมกันเถอะคืนนี้ผมกับเพื่อนคนเมื่อกี้จะพาพวกคุณเล่นด้วยผู้ดูแลห้องรบกวนช่วยจับฉลากผู้ชม2คนขึ้นมาหน่อยส่ง ID มาให้ผม พวกเขาจับฉลากได้ผู้ชมหญิง2คนหมายเลข1เสียงใสและหวานหมายเลข2เสียงทุ้มและร่าเริง แบนตื่นเต้นได้ยินครับได้ยินครับน้องๆได้ยินทุกคนเลยครับ เกมแรกเลือกแผนที่สัญโยกป่าฝนตามคำขอของทุกคน ไม่ได้เล่นบัญชีนี้มานานแล้วอันดับผมลดลงเยอะเลยจี้เหวยพูด ว่าแต่เวอร์ชั่นใหม่ของแผนที่สัญโยกพวกคุณเล่นหรือยังสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะ จี้เหวยเลือกโดดไปที่โรงเก็บรถแล้วขับรถไปที่ท่าเรืออย่างปลอดภัยแต่ท่าเรือไม่ได้อยู่ใน safe zone จี้เหวยไม่เป็นไรเป็นไปตามคาดเก็บยาให้เยอะหน่อยเดี๋ยวขับรถเข้าไปในวง หมายเลข2หัวเราะสมกับเป็นนายจริงๆโชคร้ายมาก จี้เหวยขับรถเข้าวงแล้วเลือกโซนบ้านริมขอบ safe zone บ้านเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะอยู่ในวงต่อไปเราจะซุ่มอยู่ที่นี่ หมายเลข2สงสัยทำไมไม่เข้าไปลึกกว่านี้คะโซนบ้านตรงนั้นใหญ่กว่าและซุ่มง่ายกว่า จี้เหวยแกล้งเล่นบทแล้วพูดว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวที่นี่เป็นสถานที่ที่ผมเลือกอย่างพิถีพิถัน จี้เหวยลงจากรถหยิบระเบิดมือโยนระเบิดไปที่หลังคาบ้านแล้วระเบิดเป็นช่องโหว่เล็กๆพวกคุณมาดูหน่อยนะเดี๋ยวทำตามผมจี้เหวยเรียกทุกคน เขาก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาหมอบลงแล้วคลานเข้าไปในคานด้านในบ้านกลมกลืนไปกับห้อง แบนและผู้ชมในคอมเมนต์ต่างก็ตกใจกับเคล็ดลับนี้ WTF ยอมเลยเวอร์ชั่นนี้เล่นแบบนี้ได้ด้วย ทั้ง4คนซ่อนตัวอยู่ตรงกลางระหว่างหลังคาและคานสามารถสังหาร2ทีมที่วิ่งเข้าวงได้อย่างง่ายดาย หมายเลข2บอกตามตรงนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันฆ่าคนในเกมนี้ได้ง่ายดายขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อวงหดไปที่ที่ราบกว้างทุกคนก็ต้องคลานเข้าวง แบนสวมชุด skin หุ่นยนต์สีแดงที่สะดุดตาเป็นพิเศษจนจี้เหวยต้องรีบคลานหนี อัญประกาศคู่จุดเสื้อผ้านายจี้เหวยพูดอย่างยากลำบากเราไม่ควรคลานติดกัน แบนรีบไปเปลี่ยนชุดแต่ชุดใหม่ก็ยังคงเป็นชุดนีออนที่สะดุดตา ยูนิคคงต้องอดทนนับไม่ถ้วนอยู่ในใจ สุดท้ายชุดที่สะดุดตาของแบนก็ถูกศัตรูพบเข้าทำให้พวกเขาจบเกมด้วยอันดับ2อย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นอีกหลายเกมพวกเขาก็เล่นได้อย่างราบรื่นชนะไปส่วนใหญ่โดยมีเกมหนึ่งจี้เหวยโยนระเบิด C4 ใส่บ้านกลางวงกินไก่อย่างสวยงาม 4:15 น.จี้เหวยก็กล่าวอำลาผู้ชม หลังจากนี้จะถ่ายทอดสดคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทุกคนอย่าพลาดล่ะ จี้เหวยถอดหูฟังออกถอนหายใจยาววันแรกขอองค์การกลับมาถ่ายทอดสดราบรื่นกอว่าที่คิดไว้เขาดีใจมาก สอวี่เศร้าชิวเคาะประตูเข้ามายูนิคเสร็จแล้วเหรอป้าแม่บ้านเตรียมผลไม้ไว้ไปกินด้วยกันหน่อยไหม ไปครับจี้เหวยตอบรับพร้อมขอบคุณโค้ชชิวที่ช่วยเรียกแบนมาช่วยจัดการสถานการณ์ในการไลฟ์สด โทษเรื่องแค่นี้เองเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันสอวี่เศร้าชิวยิ้มแล้วตบหลังเขารีบเดินหน่อยเดี๋ยวจะถูกพวกเขากินหมดก่อน